เหนื่อยตั้งแต่อายุน้อยๆดีกว่าไปเหนื่อยตอนอายุเยอะ รีบสร้างรีบเก็บเงินคือทุกอย่างทุกอย่างต้องใช้เงิน มันคือความจริง อย่ามาโลกสวยบอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แล้วตอนไปซื้อข้าวซื้อของมึงใช้ใบไม้แลกไง
Enjoy นะครับ ก็ทุกคนสวัสดีด้วยกันนะครับ ก็ อ่าผมจะมาสอนให้เล่นให้ละเอียดหน่อยนะครับ ก็คลิปที่แล้วบางคนก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็คลิปนี้จะมาสอนให้เข้าใจว่าไปเล่นที่ไหนได้นะครับ ถอนยังไงนะครับ ก็เกมนี้นะฮะก็ถ้าใครอยากเล่นก็ใน Facebook นะฮะเราก็พิมพ์เกมนี้เลยตามชื่อเกมนี้นะฮะแล้วก็ท้ายหลังเป็น สร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันนะฮะก็ทำแบบนี้ไป search หาในเฟซเรานะฮะมันจะขึ้น เกมแบบนี้เยอะมากเลยครับที่เขารับ รับให้เราไปเล่นนะฮะแล้วก็ไปถอนเงินกับเขาได้นะครับ มันจะมีคนรับเยอะมากนะครับทุกคน อ่า ก็หลักๆเลยคือเรา เล่นเกมเราจะเล่นแบบ อ่าเล่นฮะ เราจะเล่นเก็บเหรียญเนี่ยฮะเล่นแล้วก็ไป แลกกับเขานะมันจะอยู่แต่ละคนนะครับของแม่ค้านะฮะแม่ค้าที่รับเรานะฮะรับเราแบบ เป็นลูกน้องของเขานะ แล้วก็เราก็เก็บไปเรื่อยครับ ก็เรทเงินเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างๆนี้นะครับ ก็ประมาณพันหนึ่งก็ได้ พันหนึ่งของเกมนี้ก็ได้ประมาณ สองหลักนะฮะ ก็สิบบาทห้าสิบก็แล้วแต่เขานะบางคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะทุกคน ก็ลองไปหาในเฟซดูนะมันมีเยอะมากนะครับมันหาง่ายด้วยนะครับทุกคน ก็ลองไปติดต่อเล่นได้นะครับ เข้าใจจริงนะครับทุกคน แต่เกมนี้คือ เราจะ เอาภาพซ้ำไปแลกไม่ได้นะฮะ เราจะ คือปกติที่เราไปแลกเงินเราก็ แคป เงินนะฮะแคปเงินเนี่ยสมมติว่าสมมติเนี่ยนะเดี๋ยวสมมติว่าเรา ได้นี่ใช่ไหม อันนี้คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ แล้วก็เราก็แคป ปั๊บ เนี่ยเราก็แคปแล้วก็เราไปแลกเงินได้นะฮะแต่เราต้องต้องแลกขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะฮะ อันนี้ครับ หนึ่งพัน บาทก็ได้เงินจริงๆอยู่ที่สิบบาทขึ้นไปนะฮะก็แล้วแต่ แม่ค้านะครับ แล้วแต่แม่ค้าคนไหนที่จะให้เยอะนะฮะ ก็เล่นไปเรื่อยครับทุกคนถ้าใครเก่งก็คือได้เงินนะ แต่ว่า เกมนี้มันจะวันหนึ่งจะถอนได้ครั้งเดียวนะฮะ ถ้าเราอยากได้เงินเยอะๆเราก็เล่นไปเป็นหมื่นนะฮะไปเป็นหมื่นแล้วก็เราค่อยไปแลกเงินจะได้เงินเยอะนะครับ ก็ทุกคนลองมาเล่นได้นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ ไป search ในเฟซของเราได้นะครับ ไป search แล้วก็พิมพ์ชื่อของเกมนะฮะ ของเกมนี้เลยนะฮะ ก็ท้ายต่อท้ายด้วยสร้างรายได้นะครับ มันจะมีออกมาเยอะมากนะครับ ที่คนที่จะรับเรา รับเราไปเล่นเกม แล้วก็เอาไปแลกนะฮะ เกมนี้ก็เหมาะกับสาย Wallet นะฮะ True Wallet นะฮะ เขาก็จ่าย True Wallet เยอะมากนะครับทุกคน ลองไปคุยกันได้ครับ ลองไปคุยแล้วก็เล่นได้ครับทุกคน เกมนี้เขาจ่ายจริงนะฮะ ไม่ใช่เกมนี้ดิ เป็นคนที่รับเรา รับเราไปเล่นเกม แล้วก็เราจะได้เงินนะฮะ เอาละฮะ ก็คลิปนี้ยาวนะฮะ ก็ผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปหาเงินอีกคลิปหนึ่งนะฮะ คลิปต่อไปนี้ผมรับรองเลยว่าได้เงินเยอะแน่นอนครับ แต่ว่าขอเป็นคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะฮะ ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำเป็นแอปหาเงินนะฮะ เป็นแอปที่หารายได้นะฮะ ก็มันได้เยอะตามที่เราขยันนะฮะ ถ้าเราขยันมันก็ได้เยอะนะครับทุกคน แต่ไม่ค่อยมีเวลาก็ได้ตามที่เราทำนะฮะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนก็ขอบคุณขอบคุณมากนะครับที่มาเล่นแล้วก็มารับชมผมนะฮะ ก็ช่องนี้ก็ช่องเปิดใหม่ของผมนะฮะ ก็เริ่มจะเปิดใหม่นะฮะ ก็อยากจะทำให้ทุกคนรวยนะฮะ ก็อยากจะสอนให้ทุกคนมีรายได้นะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมีเงินนะฮะ ก็พยายามให้ทุกคนรวยได้ครับ เราจะพยายามไปด้วยกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะหาแอปแล้วก็หาวิถีทางที่จะหาเงินให้ได้ให้มากับพวกเรานะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับ